อ้อยยักษ์เขียวบ่แม่นเป็นอ้อยที่ดีที่สุดเด้อพี่น้อง แต่ว่าเป็นอ้อยที่สามารถพัฒนาให้น้ำหนักต่อไร่มันได้ ในโจทย์ที่ว่าทำน้อยได้มากนะครับ นี่คือความคิดของลุงชวน บ่ได้ว่าอันอื่นบ่ดีนะครับ เพราะว่าอ้อยก็คืออ้อยนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียทั้งนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม คิดไปเรื่อยอีกแล้ว มื้อนี้ลุงชวนลงแปลงไฮ่นานะครับพี่น้อง ตัดให้ช้างออเดอร์ 5 ตัน แล้วก็ให้เอฟซีที่มาเอาพันธุ์นะครับ นัดกันวันที่ 22 23 นะครับ ที่ส่งไปอุดรนำกับป่านี่เลยครับ ป่าไฮ่นาพี่น้อง เบิ่งไฮ่นาบ่ครับ เบิ่งกล้องแพนไปดูครับนี่ เขาเป็นไฮ่นาเลยครับ น้ำเซนะครับ ตอบคำถามพี่น้องว่านี่คือปลูกในไฮ่นานะครับ ว่าปลูกได้บ่ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ได้บ่ได้นะครับ พี่น้อง เบิ่งลำมันนะครับ ส่วนมันสิล้มสิงวย มันก็เป็นธรรมชาติของลำ ลำอ้อยมันลำใหญ่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่เลยพี่น้อง มันยังเหลือให้ตั้งหลายอยู่เลยครับพี่น้อง ถามว่ามันเอียงบ่ มันก็เอียง มันเอียงเพราะหยัง เดี๋ยวลุงชวนที่พิสูจน์ให้เบิ่งนะครับว่ามันเอียงเพราะหยัง อันนี้เพิ่นใช้เครื่องหยอดนะครับ เพิ่นบ่ได้ปลูกสูตรลุงชวนนะครับ พูดแล้ว แต่ว่ามันยาวคักพี่น้อง ทั้งยาวทั้งใหญ่เนาะ มันก็หนัก มันล้มแล้วมันเอาเจ้าของบ่ขึ้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องเอฟซีท่านใดนะครับ ที่อยากรู้ว่ายักษ์เขียวปลูกในไฮ่นาได้บ่ ดีบ่ คลิปนี้เป็นคลิปที่ตอบคำถามได้ภาพฟ้องด้วยภาพพี่น้อง เพราะฉะนั้นอ้อยยักษ์เขียวสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เอามาจากสวนลุงชวนนะครับ ลุงชวนนำมาซื้อเพิ่น นำมาเฮ็ดไอ้ออเดอร์ให้เพิ่น เพื่อที่ได้ตัดโครงสร้างแล้วก็ตัดให้เป็นพันธุ์ให้พี่น้อง ก่อนเป็นอ้อยยอดอ้อยตอแรกนะครับ ซึ่งเจ้าของเขาก็ประทับใจอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วกับขอนแก่นก็ลำมันน้อยกว่ากันหลาย เพิ่นว่าจั่งซี้ การตัดแล้วมันก็ทีนะครับ นี่ตัดสองร่องนะครับ นี่คือตัดสองร่อง จังใดก็ฝากพี่น้องจะตัดสินใจด้วยครับเด้อว่าที่ปลูกในไฮ่นาได้บ่ อยากได้ไปทดลองพันธุ์นะครับ คันไกลๆ ลุงชวนอยากให้มันเป็นข้อตาดีกว่านะครับ เป็นข้อตาส่งไปข้อตาละ 4 บาท 50 ตังค์ส่งฟรีนะครับ ตอนนี้เอฟซีก็สั่งหลายอยู่ เพราะว่าถ้ามาเอาเองมันไกล แล้วมันก็ต้องใช้รถ จ้างรถมันแพงนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่คิดเล็กคิดน้อย มาเอาที่สวนน่ะดีที่สุดนะครับ ตันหนึ่งก็ได้เป็นไฮ่นะครับ ตันหนึ่ง 2,500 บาท ลุงชวนขาย ตัดให้ คีบขึ้นให้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้นะครับ บ่ต้องเอาหลาย ลุงชวนก็ตัดอ้อยไปนำ เฮ็ดคลิปไปนำ เห็นอันใดดีๆก็ที่นำเสนอพี่น้อง ให้เป็นพี่น้อง ให้เป็นไกด์พี่น้องตัดสินใจเอาเองนะครับ ลุงชวนบ่ได้ย่องว่าอ้อยยักษ์เขียวดีที่สุดในบรรดาอ้อย อ้อยยักษ์เขียวมีข้อเสียคือกันนะครับ ก็คือนี่แหละครับ มันเอียงมันล้ม แล้วก็ข้อเสียอีกหนึ่งก็คือมันสิออกดอก ขวบหนึ่งมันสิออกดอก แล้วมันก็บ่ทนแล้งนะครับ ต้องไปหาโจทย์ตัวเองให้เจอ ทำน้อยได้มากเท่านั้นที่ลุงชวนสนับสนุนนะครับ ผู้มีไฮ่หน่อยแต่ว่าน้ำดี ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ สวัสดีครับ